นะครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์การเปิดเรียน On site ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ จะมีเสียงหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนนะครับ แล้วห้องนี้ก็เป็นห้อง คอมพิวเตอร์ที่ใช้สอนด้วยนะครับ แล้วก็มีครูอีกท่านหนึ่งกำลังสอนอยู่ห้องข้างๆ ก็ ข้อดีของ จะมาพูดข้อดีของโรงเรียนให้ฟังครับ ข้อดีของโรงเรียนผมเนี่ยก็คือ โรงเรียนผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านดงกลางนะครับก็ อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดข้อดีของโรงเรียนผมก็คือว่า ห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยอยู่ชั้น2นะครับ ก็คือจะเป็นเอกเทศจาก ห้องอื่นปกติ ห้องเรียนนักเรียนเขาจะอยู่ชั้นล่างนะครับ ชั้นล่าง น่ามี2อาคาร ชั้นล่าง ถ้าเป็นวิชาอื่นก็ต้องไปสอนนักเรียนถูกไหมแต่พอเลือกที่เรียนคอมพิวเตอร์เนี่ย ที่โรงเรียนนี้เราจะมาสอนชั้น2แล้วก็มีแอร์ให้แต่ว่าช่วงนี้โควิดก็อาจจะเปิดไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่ว่าจังหวะหน้าร้อนหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะได้เปรียบแล้วก็ ข้อดีของที่นี่คือวิชาคอมพิวเตอร์หรือวิชาวิทยาการคำนวณเนี่ยเด็กเขาต้องเดินมาเรียนกับเราเพราะฉะนั้นก็ เป็น มันก็จะมีความส่วนตัวมากกว่านะครับ แล้วก็นี่แหละเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกเรียนคอมพิวเตอร์ก็ จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่เขาถามมีคนถามเยอะนะครับว่า ผมเนี่ยถนัดวิชาอะไรจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบวิชาคณิตศาสตร์ เคมี แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับก็ชอบแต่จริงๆถ้าชอบแบบ ที่สุดเลยน่าจะเป็นคณิตศาสตร์นะครับแต่ว่าไม่ได้เลือกที่จะเรียน วิชานั้นเพราะว่า ผมรู้สึกว่า ครูคอมไม่ได้อยู่ห้องแอร์ครับนั่นแหละ รู้สึกว่าพอครูคอมได้อยู่ห้องแอร์แล้วรู้สึกว่าเราอยากอยู่ห้องแอร์เราน่าจะถ้าสมมุติเราเป็นครูคอมเราก็จะได้อยู่ห้องแอร์ไปตลอดนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีจังหวะที่เราต้องสอนคณิตเราก็สอนคณิตได้ด้วยถ้ามีจังหวะที่มันต้อง ใช้ภาษาอังกฤษเราก็สอนภาษาอังกฤษด้วยก็ได้อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับก็เลยเลือกที่จะเรียนวิชาคอมพิวเตอร์แล้วก็เป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับโปรแกรมอยู่แล้วเป็นส่วนตัวแล้วก็สนใจเทคโนโลยีเพราะว่าเทคโนโลยีมันมีการพัฒนาไปเรื่อยเนาะก็เลยรู้สึกว่า นี่แหละเรียนคอมพิวเตอร์ดีกว่า ก็เลยมาลงเรียน ที่โรงเรียนบ้านดงกลางด้วยวิชาเอกคอมพิวเตอร์นะครับก็ นั่นแหละเมื่อวานเพิ่งสอบนักเรียนสอบกลางภาคนักเรียนชั้นมัธยมไปได้ไปคุมสอบนักเรียนชั้นม.1 นะครับก็ ประสบการณ์การคุมสอบครั้งแรก หลังจากฝึกสอนนะครับก็ ความตื่นเต้นก็หายไปเยอะนะครับพอได้มาเป็นครูจริงๆแล้ว ความตื่นเต้น แบบตื่นสนามตื่นนักเรียนตื่นอะไรต่างๆก็หายไปเยอะเพราะเราอยู่นี่ก็มาปีกับอีกเดือนหนึ่งแล้วครับก็เลยรู้สึกว่า เริ่มชินเริ่มคุ้นชินละกับสภาพแวดล้อมกับอะไรต่างๆแล้ว การวางตัวต่างๆแล้ววุฒิภาวะต่างๆเราก็ต้อง ทำให้เหมาะสมกับที่เราต้องเป็นครูเนาะนั่นแหละครับก็เลยเลือกที่จะรู้สึกว่า หลายสิ่งหลายอย่างมันสบายขึ้นแล้วก็ เรามีความเขาเรียกว่าอะไรคุ้นชินกับการวางตัวแบบนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ นั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ โควิดก็กลับมาอีกแล้วครับ ก็ค่อนข้างอันตรายอยู่เราก็ต้อง save ตัวเองแล้วก็เนี่ย วันที่เอานี้วันที่1วันที่5กุมภาพันธ์ผมต้องไปสอบที่ขอนแก่นนะครับเพราะผมลงสอบครูผู้ช่วยจังหวัดขอนแก่นไว้ จริงก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ได้สมัครไปแล้วครับก็เลยก็ต้องไปสอบนั่นแหละครับ นั่นแหละแล้วก็ไปดูข้อสอบดู อะไรต่างๆด้วยว่าแต่ละปีมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับนั่นแหละ ก็ ไปสอบแล้วเดี๋ยวสอบได้ยังไงเสร็จแล้วอะไรยังไงเดี๋ยว ทำคลิปเล่าให้ฟังการสอบครูผู้ช่วยปี 65 อีกทีหนึ่งให้ฟังนะครับนั่นแหละก็เมื่อวานคุมสอบวันนี้ก็ช่วงเช้านี้ผมยังไม่ได้มีคาบสอนก็เลยมาทำวิดีโอเนี่ย ไว้สักคุยพูดคุยด้วยสักเล็กน้อยแล้วก็ เดี๋ยวตอนบ่ายก็สอนตามปกตินะครับก็นี่แหละข้อดีของคุณครูก็ มันก็จะมีเวลาในส่วนนี้ด้วยให้เราสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับซึ่ง ขอแค่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้เบียดบังหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ไปเบียดบังไม่ได้ไป กินเวลาราชการมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ เกินความจำเป็นเกินเหตุอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับซึ่งผมมาทำวล็อกในคาบที่ว่างแล้วก็ในจังหวะที่ยังไม่ได้มีงานทำมันก็ไม่ได้มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าเป็นงานอื่นอาจจะลำบากหน่อยเนาะนั่นแหละ รู้สึกว่า ก็ดีนะครับมีเวลาเยอะดีแล้วก็ ปิดเทอมเทอม2ก็ใกล้เข้ามาละ น่าจะมีเวลาพักผ่อนได้เตรียมสื่อเตรียมการสอนเพิ่มเติม เยอะเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ เงินเดือนเพิ่งออกนะครับก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะ มาไวไปไวเหมือนกันนะครับเงินเดือนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบต้องรักษาดีๆหน่อยนะครับมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรมาไวไปไวหน่อยนะครับก็นั่นแหละ ภาวนาว่าสิ้นเดือนนี้ให้ มันอยู่ครบแล้วกันนะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับตื่นเช้ามาก็ มาทำความสะอาดห้องเดี๋ยวให้ดูนิดนึง ในห้อง มันจะมีลูกกรงเหล็กอยู่ตรงนี้ด้วยเพื่อว่าป้องกัน การ whatever ต่างๆจะมีคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้น้ำเปล่าของผมเองอันนี้เป็นที่ใช้อัดเสียงนะครับจากแยกจากโทรศัพท์เวลาซิงค์มันสะดวกดี แล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์มีแอร์อยู่2เครื่อง เนี่ย2เครื่องนะครับนั่นแหละแล้วก็ข้างบนก็เป็นจอเอาไว้ฉายตรงนี้จะเป็นที่นั่งของผมนะครับนั่นแหละ ก็วันนี้ก็ กึ่งๆพามาดูห้องทำงานด้วยนะครับ นั่นแหละ นี้ก็จะทำความสะอาด ห้องสักเล็กน้อยก่อนที่เด็กเขาจะขึ้นมาเรียนเพราะว่าผมสอนวิชาคอมพิวเตอร์กับการงานนะครับก็ วิชาการงานมันอาจจะมีระบายสีมีการพับกระดาษมีอะไรพวกนั้นบ้างงานศิลปะงานฝีมือเข้ามาบ้างเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะ ด้วยความที่เด็กกันเนาะครับเขาก็ทำเสร็จแล้วเขาก็อาจจะเก็บบ้างไม่เก็บบ้างบางคนเราก็นั่นแหละต้องทำความสะอาดเพิ่มเติมนิดหน่อย แล้วก็มา recheck เครื่องคอมพิวเตอร์ตอนเช้าว่าเครื่องไหนมันมีปัญหามันอะไรไหมโปรแกรมใช้ได้หมดหรือยัง อันนั้นก็จะเป็นหน้าที่คร่าวๆที่ผมต้องทำในแต่ละวันนะครับซึ่งบางวันที่มีเวลาเยอะหน่อยเราก็มีเวลา ที่จะเตรียมสื่อเตรียมแผนการสอนเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ ผมบอกว่าผมจะพูดเรื่องประเมินรอบที่2ใช่ไหมเดี๋ยวทำเป็นคลิปหนึ่งนะครับขอให้แบบหลังสอบก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันจะสอบแล้วผม รู้สึกว่า แล้วก็ งานต่างๆมันค่อนข้างเยอะครับผม อย่างตัวผมเองเนี่ย ผมสมมุติผมมาเรียนใช่ไหมครับก็ตื่น 7 โมงนะครับ ยืดร่างกายอาบน้ำอะไรเสร็จสรรพ มาถึงโรงเรียนก่อน 8 โมงนะครับให้มาถึงโรงเรียนก่อน 8 โมง ก็ห่างจากโรงเรียนที่พักห่างจากโรงเรียนประมาณ6 กิโล 7 กิโลนะ ก็ใช้เวลาประมาณนึงก็มาถึงก่อน 8 โมงแล้วอยู่โรงเรียนยาวถึง 4 โมงครึ่งเพราะว่าต้องปล่อยเด็กกลับบ้าน 4 โมงครึ่งผมกลับไปต้องไปออกกำลังกาย อีก 2 ชั่วโมงได้นะครับแล้วก็ สมมติ 4 โมง 5 โมงเริ่มออก 5 โมงเอาเฉลี่ย 6 โมงทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งกินข้าว อาบน้ำกินข้าวนั่นโน่นนี่กว่าจะเสร็จ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ผมนอนประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาในแต่ละวันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ไม่ได้มีเวลาที่มันแบบว่างอะไรขนาดนั้นเลยนะครับมันก็จะเป็นเวลาที่แบบ active อยู่ตลอดเวลาเพราะผมออกกำลังกาย จันทร์ เล่น bodyweight อังคารเล่นขาวันพุธไปตีแบดพฤหัส bodyweight ศุกร์เล่นขาพักวันเสาร์ วันอาทิตย์ไปวิ่ง แล้วก็วนอยู่อย่างนี้ตลอดเพราะฉะนั้นมันเวลามันค่อนข้างที่จะจำกัดผมก็เลยแบบ ต้องแบ่งเวลาให้มัน ค่อนข้างเป๊ะหน่อยครับเพราะอย่างเช่นแบบกินข้าวเสร็จ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มไปทำอะไร 4 ทุ่มไปทำอะไร2 ชั่วโมง จะแบ่งเวลาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันค่อนข้างแน่นเลยก็เลยแบบอาจจะ พูดได้ไม่เต็มที่ก็เลยแบบเดี๋ยวขอให้ผ่านหลังสอบแล้วกันสัปดาห์ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำคลิป พูดถึงเรื่องการประเมินรอบ2ให้ฟังนะครับนั่นแหละ วันนี้ก็เดี๋ยวอีกสักพักเด็กน้อยก็คงมาแล้วแหละนะครับก็ มาอัปเดตให้ฟังว่า ชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็สบายใจนะครับสบายดียังไม่มีปัญหาอะไรนะครับเริ่มต้นปีมาก็ค่อนข้างที่จะ ชิลไม่ถึงกับชิลอะแต่ก็รู้สึกว่ามันก็เรื่อยๆนะครับไม่ได้รู้สึกลำบากอะไรนะครับ ก็นั่นแหละถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมก็มาอัปเดตให้ฟังอีกแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปฮะ คลิปต่อไปพูดถึงเรื่องอะไรพูดถึงเรื่องสอบ ใช่ไว้เจอกันคลิปต่อไปฮะ